มันบอกกาดยาตกนะมันบอกกาดยาตกนะอยากสมน้ำหน้าตัวรัฐมนตรี ตัวมันนั่นแหละตัวดีนำเสื้ออับปีแผ่ผายประชาชนสงสารคนจนเอาหายสงสารคนจนเอาหายเอาหายโรคไปทั่วเมืองไทยสิหากินจะได้โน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 ย้อนสร้อยท้องรอนี่ละเฮ็ดให้คอยนอนเก้อบ่ได้ลำมันเจ็บมันเจ็บมันจำมันเจ็บมันเจ็บมันจำเจ้านายละย่ำพากันทำซัวทำซัวเอาเงินภาษีพากันไปเที่ยวมัวมากูอาปล่อยเสียคนทำไมไม่ระวังตัวตนทำไมไม่ระวังตัวตนบอกประชาชนกาดยาตกนะสาธุให้ติดทั่วสภาสาธุให้ติดทั่วสภาสิสมนำหน้าละผู้แทนเฮงสวยเมืองไทยละป่วยมาตั้งนานเมืองไทยละป่วยมาตั้งนานละเจอรัฐบาลละไม่รู้เดียงสาไม่รู้จักพัฒนา ไม่รู้จักพัฒนารู้แต่กู้มาประชาชนเป็นนี่ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตายถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตาย ข้างรอบสามนี่ที่แรกแม่กะ รับงานล่ำแม่นบอ รับงานล่ำ เดือนวันที่1 มกรา 2 มกรา 3 มกรา 4 มกรา 5 มกรา มาหยุดว่า6 7บ่มี8 9 10มี11 12 13มี ก็มาว่าโควิดก็เลื่อนออก เลื่อนออกมากุมภาว่าจะได้ล่ำอีกในจักเล็กจักหน่อยกุมภางานเฮาก็มีอยู่ เกือบตลอดเดือน ก็มาเลื่อนออก ออดเดือนมีนาแม่ว่าจะได้ล่ำเนี่ยก็ได้ให้ลูกเต้าได้กิน ประกาศว่าเลื่อนออกเขาก็เลื่อนงานเขาก็เลื่อนลงน้ำมาเมษา มาออดเมษาแม่ก็ดีอกดีใจ แม่ก็ว่าฮอดมือคือเมื่อวานนี่ล่ะคือมื้อนี้แม่สิออกล่ำวันที่9วันที่10ของเมษาเนาะ ประกาศมาว่าบ่ได้ล่ำเด้อแม่ใหญ่บ่ได้ล่ำเด้อแม่ใหญ่เจ้าภาพว่า ปัดถูกกูมาชูนนี่ปะโควิดที่เนาะแม่ว่า ไปนี่บังลูกศิษย์นี่ล่ะ แม่สิพาแต่งก่อนว่าซั่นแม่ก็ไปเขียนปวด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 ทั้งสั่นทั้งยาวทั้งเตยทั้งรอง แม่ก็มาท่องเอา บางคำก็จำได้บางคำก็จำได้เพราะเราเพราะโดนดวกแม่ก็สางใส่กับโทรศัพท์เลยว่า แม่ก็ได้เอาเขาติ๊กต็อก ศูนย์แห้งนะ ศูนย์ไปให้เบิด ทั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างผลละมันก็ได้ล่ามปามไปนะ ก็มันก็แม่จะได้เอาก็สิได้ล่ำเอามาลงติ๊กต็อก ก็มาลงเรียนติ๊กต็อกบ่ได้คิดว่ามันสิไปแห้งปานนี้มันไปแห้งปานนี้แต่ก็ดีใจอยู่ พี่น้องก็สิได้ผู้เพิ่นมักกันละผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ต้องตีอยู่ มันก็คือว่าแหละเนาะ มันคือจังซี่ นะก็มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าให้ได้ร่ำได้ช่วงเนี่ยให้บัก ศูนย์นี่บักโควิดแล้วก็มีแห้งไป ละก็มันที่แรกมันเป็นจังซี่ที่มาที่ไปที่แรกก็บ่ได้ร่ำไรน้ำมันดอก บางหม่องก็ได้ร่ำบางหม่องก็บ่ได้ร่ำอันนี้ก็ยกเลิกเบิดพ่วงบางไงพวด แม่ก็เลยมาจับปากกาเขียนพวดพวดพวดเลยตัว ฟังเถิดปวงเจ้าภาษา ฟังเถิดปวงเจ้าภาษาโรคระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐไม่เคยปราบปรามฝ่ายรัฐไม่เคยปราบปรามโรคระบาดลวนลามและไปทุกที่เข้ามาครั้งนี้จนทั่วเมืองไทยเข้ามาครั้งนี้จนทั่วเมืองไทย แม่บ่ได้ขึ้นอัดอั้นอันใดเด้ คือแม่เขียนไปตาม แม่คิดเขียนไปตามคือแม่เห็น แม่ก็ติดตามข่าวใน YouTube ข่าวการเมืองแม่ก็ติดตามเบิด มือหนึ่งคืนหนึ่งนี่แม่สินอนตี 2ตี 3แม่สิฟังข่าว แม่ฟังข่าวฟังแล้วก็ฟังเอาใส่สมองไว้จังสันจังสี่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้วางสันสิแม่ก็ฟังเอาแต่ว่าบัดมาแต่งก่อนล่ำมันก็ ฝาดง่วงฝาดง่างไปเนี่ยเป็นของธรรมดาก็ขอโทษอยู่ดอกขอโทษเด้อเว้าเนี่ยกันยังว่ามันเดือดร้อนเนาะลูกจะไหนหลานเก้าคนลูกอีก5 คนผัวเมียมันอีกเป็น10ก็อยู่ในอกแม่งวดรถงวดเรือหนี้สินนี่ยังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอกแม่ถ้าแม่หากินบ่ได้ก็คือเศษบักปองดอง ลูกก็ทำให้ทำหน้าบ่ได้มีเงินดับเงินเดือนอีหยังก็กินอยู่น้ำแม่เบิด อันไหนเบิดอันไหนเบิดก็อยู่น้ำแม่แม่หาบ่ได้แล้วลูกสิกินหยังก็เลยว่ามันก็เลยมีน้ำโห